<coughs> สวัสดีเด้อเพื่อนๆทุกคู่ทุกคน โอ้ยมื้อนี้บ่มีหยังดอก เว้าเรื่องความเก่าความหลังตั้งแต่ น้อยเฮาทุกข์ยากมาเนาะแต่ก่อนเนาะ ทุกข์ยากอีหลีบ้านเมือง พ่อแม่พาเข้าโคกเข้าป่าไปหาอยู่หากินหาเฮ็ดทงเฮ็ดทานอยู่ในปงในป่าโอ้ยจั่งแม่นลำบากตั้งแต่ก่อน ถ่านกระสอบหนึ่งก็ห้าบาทกระสอบบักใหญ่ โอ้ย กว่าสิได้คุ้ยก็เป็นเดือน พ่อแม่ก็พาไปหอบ ไป เฮ็ดกระต๊อบกระแต๊บ กระท่อมก็ เอาบ่มีหยังมุงดอกเดะเอาใบไม้เขาเอิ้นใบตองกุงเนาะ สานสานแล้วก็มุงโอ้ยพอได้อยู่ ก็โขดหินโขดหยังไปล่ะ <laughs> แต่ก่อนเนาะ ฟ้าฝนตกมารินก็โอ้ยหาผ้ายงผ้ายางก็บ่มีดอกแต่ก่อนเนี่ย โยนอยู่บางทีก็มีเหิบหินเนี่ย หาอยู่ก็เหิบหินเนี่ยเนาะ จะว่าบ่ เคยคือข้อยบ่ ตานี่โอ้ยตั้งแต่น้อยๆมาลำบากอีหลีเด้ ไปอยู่ก็ ไปคุ้ยถ่าน กับพี่ชาย ตอนแลงฝนตกมาเนาะ พี่ชายก็พาไปส่องอึ่ง ไปส่องอึ่งก็ให้ ตานี่สะพายหมวงเดะล่ะ สะพายหมวงไปก็ เดินตามตูดไป บัดพี่ชายไปส่องอึ่งก็ได้อึ่งเนาะ ตาก็สะพายของโอ้ย สะพายไปสะพายมามัน ไปไอ้ จักแม่นอิหยังเนาะมันตายข้างหลังเนาะหยืบหยาบหยืบหยาบอยู่ อยู่ข้างในเสียงโอ้ยฮ้องไห้เสียงหลงอยู่ในป่าพู้น <laughs> แต่แท้มันเป็นอึ่งยางเนาะอืมอึ่งยางไอ้ขาเหนียวๆเห็นบ่ ขานี่เวลาตายเฮานี่โอ้ย ฮ้องตายอยู่ในป่าพู้นแหล้วตา <laughs> บัดทีนี้ก็เลย เออ พ่อก็ว่าทีหลังบ่ต้องพาน้องไปดอกว่าซั้นบ่ให้พาตาไปเนาะ ตาก็อยากไป ไป เอามื้อหนึ่งก็พาไปขุดแย้อีก โอ้ย พี่ชายก็ถากเห็นหูแป๋วที่แง่ออกเนาะ เอ้า ให้ตาเป็นคนงุ่มเนาะ ตอนนั้นตาเป็นเด็กน้อยอยู่ ลาลาเอางุ่มแป๋วงุ่มแป๋วว่า ตาก็งุ่มแป๋วเนาะ งุ่มแป๋วพี่ชายก็เอาไม้แง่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 มันแล่นออกมาเนาะ แง่มันก็แล่นออกมาเนาะ มันบ่แม่นแง่ที่มันโผล่หัวออก กาก็ตาก็กำไว้จังซี่เนาะโอ้ยที่ใจได้ มันเป็นงูโอ้ยอันนั้นก็ปล่อยทิ้ง ห้องตายมา พ่อก็ด่าด่า ด่าหักบ่ฮู้จักเข็ดเนาะ บัดที่นี้ พอดีได้เวลาคุยทานเนาะ ไปคุยทานกันมันมีสองครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ อยู่ห่างกันเติบประมาณสัก ครึ่งกิโลนี่แหละ อยากไปเล่นเนาะ มา พอซื้อข้าวฟรีก็ที่มันมียางยางยืดติดน้ำนะ ตาก็ไปเป่าเล่น พี่เอิ้นหาตาก็บ่เห็นจักไปทางใดเป่ายางเล่นอยู่ในลานหินอยู่คนเดียวเนาะ ทีนี้ครอบครัวนั้นมามาตักน้ำเนาะมันเป็นแอ่งน้ำเด้ลานหิน มีแอ่งน้ำอยู่เขาตักกิน เสื้อผ้าก็บ่มีใส่สามสี่คนมัน ตัวน้อยๆคือกันนะ โอ้ยสงสัยมาจากคุยทางเฮ็ดโตดำคุรูคีรีโอ้ยตาย่านตาก็แล่นหนีจ้ะ มันก็จะเอิ้นตามคนคนบ่แม่นผีหลอกมันว่าโอ้ยตายตายตาย ทุกข์ยากอีหลีแต่ก่อน บัดทีนี้ตาก็เลยว่าโอ้ยอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านอยากไปโรงเรียนเด้วะ โรงเรียนแต่ก่อนมันก็ไกลเนาะเดินก็ประมาณสองกิโลละ หาเสื้อผ้านี่ก็โอ้ยดากขงดากขาดแน่ อย่างแน่บางมื้อครูก็บ่มาแน่ มื้อใดน้ำท่วมก็โอ้แต่ก่อนมันใส่กระดานดำเด้ล่ะเนาะก็สออย่างสอหินที่เขาเอิ้น เขียนเขียน เวลาครูมาตรวจก็ไอ้สอหิน เธอทำไมมันหมดไวจังว่าครูว่า ก็บ่กล้าบอกเนาะ เขียนบางทีก็กัดกินไปนำเนาะบ่ฮู้ว่ามันสีมันๆเด้ล่ะอืมสอหิน สอหินเหมือนกับ ทำท่าเฮ็ดกระดานดำแตกแน่ก็ เอากระดานดำแล้วเขียนอีกเขียนก็กัดกินไปนำอีกอืม พอแต่ นั่นได้มาก็โอ้ยบัดทีนี้เพิ่นได้ ได้ขึ้นปสองเนาะ ได้เขียนไอ้นั่นนำเขาสมุดเนาะ ก็มีสอดำๆเนาะโอ้ย ถึงดีใจถึงโฮถึงเฮ มาโรงเรียนทุกมื้อทุกมื้อเด้เพิ่นน่ะเพิ่นชอบใจเพิ่นได้อันนี้เพิ่นพกติด เขาบ่มีกระเป๋าหรอกแต่ก่อนยัดใส่เสื้อข้างหลังแล้วก็เหน็บเอวเนาะแต่ก่อนเนาะ บ่มีกระเป๋าใส่หรอกเอาถุงยางซุบใส่แล้วก็ เหน็บข้างหลังแล้วเดินมาโอ้ยังเท่เพิ่นตัวเพิ่นแต่ก่อนเนาะ ทีนี้ก็ ไปโรงเรียนเนาะมันก็ข้างวัด มันก็มีหลวงพ่อหลวงพ่อองค์หนึ่งเพิ่นอยู่นั่น เพิ่นชื่อหลวงพ่อลำดอกหั่นเพิ่นอยู่ ตาก็อยากไปโอ้อยากเป็น อยากสะพายยามให้หลวงตาเด้ยามไปบิณฑบาตเนาะ เออ หลวงพ่อเพิ่นก็เลยมามามา ไปบอกพ่อบอกแม่ก่อนเด้อก่อนสิมาอยู่ ตาก็ไปอยู่ ไปอยู่ได้หลายมื้ออยู่ อยากกลับบ้าน เพิ่นก็มาส่งบ้าน ส่งบ้านเพิ่นก็มาเอิ้นไปอีก เขาก็บอก ตานี่แหละ ลาลา เดี๋ยวหลวงพ่อจะเฮ็ดกระสอบทรายให้ที่ให้มึง ซ้อมมวยเด้อ เพียมันมีงานในวัด <coughs> เพิ่นก็ไปเฮ็ดกระสอบทรายให้เนาะ เพิ่นก็เอาถุงปุ๋ยเฮานี่แหล้วเอาไปใส่แกบ ไปขอแกบในโรงสีเขาเนี่ย เอาขี้ดินทรายใส่เนี่ยเอาฟางใส่เนี่ยโอ้ย เลิกโรงเรียนมาก็ซ้อมทุกมื้อทุกมื้อเนาะแต่ก่อนเนาะ ซ้อม พอดีบังเอิญก็ไป เขาก็มีงานเนาะ ซ้อมว่าเออมันพอไปเปรียบมวยอะไรหรอวะ ก็ตัวน้อยๆเขามีมวยน้อยๆเด้แต่ก่อน ก็ไปเปรียบมวยเนาะ ก็ได้ต่อยอีหลี ต่อยก็ ต่างคนก็บ่ชนะกันดอก เพิ่นเลยให้เสมอกันว่าซั่นกรรมการเอ้า เสมอกันแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะ ตาก็บ่รู้เนาะว่าเสมอกันมันจั่งใดก็ไปยืนเทียบกันเบิ่งตั่วเนาะว่ามันเสมอกันสูงกว่าเขาน้อยหนึ่งก็ไปเถียงกับกรรมการ มันบ่แม่นเขาว่าคะแนนมันเสมอกันโอ้เนี่ย ตาก็เลย เข้าใจเนาะ <laughs> ทีนี้ก็ คนเขาไปเบิ่งเนาะ แบบ มันเข้าไปเบิ่งเพิ่นก็โยน เหรียญบาทบ่เคยโยนจักเที่ยบ่เคยเห็นเหรียญบาทเด้อตั้งแต่ก่อน โยนแต่เหรียญสลึงแหละขึ้นไป วางเต็มบ่ให้เราเอามือหยิบเด้ เนาะแต่ก่อน เจ้าเคยได้เบิ่งบ่นักมวยแต่ก่อน ตาจ้อยแต่ก่อนแบบนั้นเนาะ เพิ่นก็ให้เอา ดัดเอวนี่คาบเอาเด้ ไผดัดเอวบ่อ่อนคาบบ่ได้ก็บ่ได้ตังค์เด้ ตาก็พยายามโอ้ยหัวทิ่มหัวตำเนาะดัดเอวเนาะ ก็คาบจนได้ คาบจน ทั้งหมดจนอ้อมวงจนหมดเหรียญบาทที่เอ้ยหมดเหรียญสลึงที่เขา โยนเนาะ เอามาแล้วได้คนละสี่บาท โอ้ยกว่าจะได้ตังค์เนาะ ถึงทุกข์ถึงยากเว้ยเว้ยตายตาย เลย อ้าวมาที่นี่หลวงตาเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นย้าย เพิ่นย้ายหนีเข้าไปอยู่วัดในเมืองเด้หลวงตา อย่าอยู่แต่วัดบ่มีพระก็เลยไป โรงเรียนก็ มันอยู่ใน โคกในป่าเนาะคนเรียนก็บ่หลายเนาะเขาก็ฮ้างทิ้งอีก โอ้ยตาก็เลยบ่ได้เรียนได้เรียนแค่ถึงปสอง พ่อแม่ก็พาเดินโคกเดินป่าไปหาเฮ็ดถ่านอีก โอ้เฮ็ดถ่านเตาหนึ่งก็กว่าจะได้คุยเนาะ เป็นเดือนเดือนพุ่นเนาะ <coughs> คุยเป็นเดือนเดือนพุ่นเด้ ร้อยกว่ากระสอบจังซี้ โอ้ยออกตลาดมาทีนึงเนาะ กว่าจะได้กินหมูกินหยังนี่โอ้ยตายเป็นเดือนเดือนสองเดือนเนาะแต่ก่อนเนาะ หากินยากยาก ในโคก ในป่าเนาะกินแต่แย้แต่อึ่งแล้วอึ่งก็กล้ากินแน่บ่กล้ากินแน่เนาะถึงย้านตั้งแต่มันเกาะหลังเลย ตอนคืนก็โอ้ยมันฮ้องเต็มเนาะฝนตก พอมาก็ไป แม่มาพ่อมาตลาดโอ้เพิ่นก็ซื้อไอ้หมูเขาสับแล้วอะ ตัวก็บ่ฮู้ดอกว่ามันอิหยังเนาะมันมุนๆตาบ่ฮู้ดอก เพิ่นก็ซื้อไอ้หยังอะหน่วยมะระหน่วยใหญ่ๆส่ำแขนเนี่ย มะระทุกมื้อนี้กำลังรู้นี่แหละว่าเป็นมะระ แต่ก่อนตาบ่รู้ดอก มันหน่วยหยังว่าแตงแตงลาย <laughs> แตงลายพ่อก็ว่าโอ้ยมึงบ้าติว่าซั่น แตงลายจั่งใดนะเขาเอิ้นมะระ อีกแล้ว ผมบ่รู้พ่อเอ้ย บอกเพิ่น เพิ่นก็โอ้เฮ็ดอย่างดี เพิ่นสิต้มเนาะ เพิ่นต้มเพิ่นก็ ปาดไอ้มะระแล้วเพิ่นก็เอาช้อนควนควนควนไอ้นั่นน่ะเม็ดมันออกเนาะ ตาก็บ่รู้เนาะ โอ้ เอาเม็ดมันออกเพิ่นสิไปกินอิหยังเนาะไส้มันก็บ่มีเนาะ มันโพงอยู่ จักหน่อยเพิ่น เอาไอ้หมูน่ะยัดเข้าไปใส่เต็มปอล้อเนาะ <coughs> เพิ่นก็ต้มไว้โอ้หลายตั่ว ตาก็บ่รู้เนาะ มาถึงโอ้ยหิวข้าวเว้ย พ่อเพิ่นก็บอกขึ้นไปกินไปลาไปว่าซั้น บอกตาขึ้นไปกินเนาะ ตาก็ไปกินแล้ว ไปกินโอ้ยเจอแต่ตอนมะระ ก็ไอ้ไส้มันเนาะ โอ้ยตาก็เอาไอ้ ช้อนแล้วควนแบบพ่อเพิ่นควนแล้วควนเอาเม็ดมันออกเนาะ ตาก็ควนเอาแต่เนื้อหมูแล้วกิน กินจนหมด จักหน่อย เพิ่นขึ้นมาเพิ่นหิวข้าวคือกันเนาะ <coughs> เพิ่นก็ว่าโอ้ย มันไผมากินไส้มะระหมดนี่ เขานี่แหละพ่อเอ้ยตาเลยบอกว่าตานี่ ตากินหมด อ้าวมันคือบ่กินอันนี้นำนำอันเขียวๆนี่ตอนมะระนี่ มันขมเว้ยเนาะว่า โอ้ มึงเหลือแต่อันขมๆให้กูกินเนาะมึงกินไส้หมดเนาะเพิ่นว่าโอ้ยตายตายตาย เพิ่นก็นั่งหัวเราะ ตาก็นั่งหัวเราะกัน ถึงแม่โอ้ยนั่นแหละ อยากซื้อกว่าลูกว่าซั่น <laughs> แม่ว่าอยากซื้อกว่าลูก <laughs> บอกพ่อว่า ซื้อกว่าก็ได้กินแต่เปียกมันนั่นวะคนฉลาดเขาก็ได้กิน ไส้มันว่าเพิ่นว่าโอ้ยตายตาย อยู่นาน อยู่ในโคกในป่า เรียนก็บ่ได้เรียนเรียนแค่ปสองโรงเรียนเขาก็ย้ายหนีครูก็จักหนีไปไสเบิด ครูแต่ก่อนเนาะ บ่ได้พิถีพิถันคือเพิ่นสมัยนี้เลยตาว่า แต่ก่อนนี่โอ้ย แต่งไปจั่งใดก็ได้นักเรียนนี่ ไปเรียนนี่ เฮ็ด จั่งใดทรงใดไปได้หมด เล็บยาวเล็บสั้น เพิ่นบ่ได้ว่าเดะแต่ก่อน พักเที่ยงบ่ได้แหล้ว พักเที่ยงก็โอ๊ยเป่าแต่ยางนี่หน้ามอมหน้าดำหมดแล้วได้ยาง ได้ตังไป บาทหนึ่งนี่ จั่งใดก็ต้องไปซื้อไอ้ ข้าวฟรี ใส่ ยางก่อนมันมียางอยู่สี่เส้นเนาะ ห่อหนึ่งห่อละสลึงโอ้ย ซื้อแต่อันนั้นแหละ ได้ยางสี่ห้าเส้นก็มาเป่ากันเต็มนั่นแหละใต้ถุนโรงเรียนเนาะ โอ้ยสนุกเด้เนาะตาว่าแต่ก่อนเนาะ <laughs> สนุก ม่วนดีอีหลีเด้เป็นเด็กน้อยแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ว้าย ใหญ่ขึ้นมาเฮ็ดแต่งานที่สิ่ง พ่อก็ว่าโอ้ยไม่ใช่งานได้หรอกสูว่า เฮ็ดก็ไปเผาถ่านคือเก่าแหละ มีครอบครัวหนึ่งเพิ่นก็เผาครอบครัวติดกันที่ว่าดำๆเสื้อผ้าก็ก็บ่มีใส่ กระท่อมก็แบบเดียวกันละ เย็บใบตองกุงเอาเย็บเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแถวเป็นแถว มุง พอได้นอน ผ้าห่มผ้าหยังก็บ่ค่อยมีดอกแต่ก่อนมุ้งบ่มี บ่มีมุ้งดอก จักตัวยุงเป็นจั่งใดอันนี้เป็นจั่งใดมันมีแต่ไอ้นั่นแล้วเขาเอิ้นอิหยัง ตัวเหี้ยนเนาะ โอ้ยมันกัดเลยเจ็บ นอนกลางคืน กัดเจ็บเหี้ยน คือเห็บหมาตัวแปะๆ ตอน เว้นตาบ่ได้เฮ็ดหยังตาก็ไปนั่งแหย่หูมันให้มันตายในหูมัน มันกัดดีนักว่า แต่ก่อนม่วนเฮ็ดใดก็ม่วน บ่ฮู้จักย้าน เนาะ สนุกเดี๋ยวนี้โอ้ย ย้านแล้วตา เฮ็ดหยังก็บ่กล้าเฮ็ด ฆ่าหยังก็บ่กล้าฆ่าแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนี่เอ้ย หนูเหนออิหยังนี่เว้ย ไปส่องนี่ม่วนมันกินถั่วเขียวเนาะ ส่องเอาแต่ก่อนนี่ยังม่วนเลยเด้ ฆ่ามาได้ก็มาขายแน่ตัวละ สามบาทสี่บาท เงินแต่ก่อนมันแพงเนาะ เดี๋ยวนี้เงิน เงินบาทบ่มีแล้ว ซื้อของเดี๋ยวนี้ก็ห้าบาทสิบบาทเดี๋ยวนี้โอ้ย ซื้อของบาทหนึ่งแน่บ่มีแล้วเนาะ จะว่าบ่ ข้อยว่า หายากเดี๋ยวนี้ ขายของบาทหนึ่ง อยากกินหยังก็ง่ายเดี๋ยวนี้ เดินออกไปได้กินโลด ไก่ย่างหมูย่างเป็ดย่างมีทุกอย่างเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนี่โอ้ยอยากกินนี่ ยากกว่าจะไปหากินได้ มีแต่ผักแล้วผักในป่าเฮานี่แหล้ว เก็บผักหวานมาแกงแน่เนาะ แหย่ไข่มดแดงแน่ซั่นตั่ว <coughs> เอามายำแน่ไข่มดแดง ต้นหอมก็บ่มีหัวหอมก็บ่มีดอกยำไข่มดแดงเพิ่น ใส่พริกผงน้ำปลาซื่อๆเพิ่นก็เอิ้นยำไข่มดแดงแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้โอ้ยเอ้า ถึงไอ้จิ สะระแหน่ต้นหอมผักชีโอ้ยอยู่แต่ก่อนนี่บ่มีดอก เพราะแต่เราบ่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยเด้อตาว่า ไอ้ยาย ยายนั่นก็จักเคยกินบ่เคยกินยายบ่ได้ถามยายเบิ่ง ยายจักไปทางไหนบุนี่ ปล่อยให้ตานั่งฝอยอยู่คนเดียว เนาะ อย่าเอื้อนไป แกง ไอ้ผักหวานใส่ไข่มดแดงให้กินแหน่กับ มองก็บ่เห็นเด้ยายเดี๋ยวนี้ มีหน่อไม้แหน่ เผาหน่อไม้แหน่ เฮ็ดหน่อไม้ส้มแหน่แค่นั้นตั่วพอได้กินเนาะ อย่างแค่มาตลาดแต่ละทีก็ซื้อปลาร้าไว้จักกิโลสองกิโล พอได้เอาไปไว้กินอยู่บนโคกพอได้ไปแกงนั่นแกงนี่เนาะ น้ำปลาสามสี่ขวด ชูรสห่อหนึ่งไอ้ที่เขาขายเป็นไอ้นั่น ขายเป็นเถียงนะเนาะ ห่อละบาทแต่ก่อน ห่อน้อยๆมีอยู่จักสิบกว่าเม็ดนี่ว่าเนาะ <laughs> ชูรสแต่ก่อน เนี่ยไปเหยาะทีละน้อยละน้อยย้านมันเบิด ย้านมันบ่ครบเดือนเดี๋ยวออกมาทีหนึ่งถ่านมันก็เดือนหนึ่งพู้นเด้มันสิดับแต่ก่อนเตามันยาวเนาะ เตาหนึ่งก็เป็น ห้าหกเมตรพู้นเนาะเฮ็ดยาวยาว เออก็เตาใหญ่เนาะ คุยทีหนึ่งก็ได้เป็นร้อย ถุงสองร้อยถุงสิ รถหกล้อก็มาเอา ใส่รถมาขึ้นเขาขึ้นหยังไปแล้ว แม่ก็พามาเนาะแต่ก่อนแม่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ ตา ตาไปกับแม่ไปกับพ่อตั้งแต่ ตาแอ้แว้แอ้แว้อยู่พู้นนะ แม่ว่าโอ้ย พาไปขึ้น รถมากลับมาบ้านก็ รถถ่านพาคว่ำเกือบตายว่าซั่น ดีจนบ่ตาย อืมว่าตานะดีตัวบ่ตาย เอ้ามัน มันคนบ่ถึงคราวตายเนาะมันจะตายจั่งใดเนาะ <laughs> คนถึงคราวตายมันตัวมันยังสิตาย แม่นบ่ ตาว่า แม่เลยว่าโอ้ถ้าบ่ซั้นลองตั้งชื่อให้มันใหม่เด้อ พ่อมึงเพิ่นคุยกันสองเฒ่าเพิ่น ตั้งชื่อให้ตาใหม่ มันต้องตั้งชื่อให้มันชื่อบุญรอดมันเหลียตายมาหลายแล้วว่าซั่นเออ เห็นแต่ว่ากันบ่เป็นหยังตั้งชื่อให้กันดีๆแน่ก็บ่ได้เนาะเนาะ เออแม่ก็ได้ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ ตายจากไปหมดแล้วพ่อแม่ก็ได้เนาะเหลือแต่เฮาแล้วทีนี้ เพิ่นก็ลำบากเพิ่น กว่าเลี้ยงเฮาใหญ่มา กว่าเฮาจนสิเฒ่าปานนี้แล้ว จนเป็นตาแล้วเดี๋ยวนี้ ยายเอ้ยไปจั่งใดเอ้ย หิวน้ำแล้วมานี่แหน่ มาซอยเราเนี่ย แกงผักหวานเบินให้กินเบิ้ง
อ่ะ
เออ
อยู่ไหน
พี่ละอยู่ในป่าพี่ละ
นั่งหยังคนเดียวนี่
นั่งคุยคนเดียวเรื่องอดีต
โอ้ยระวังผีหลอกเด้อ
ผีหลอกบ่ย่านดอกย่านแต่หลอกผี
โอ้ นึกว่าไปทางใดมานั่งบนหยังอยู่คนเดียวนี่
อ๋อบ่นเล่นๆไปซั่นแหละ อืม
มานั่งบนหยังอยู่คนเดียวนี่ฮะ
เอา นั่งบนเบิ่งเล่นๆไปซั่นตัวเนาะ
อ๋อมานั่งปรับทุกข์อยู่กับโทรศัพท์เพื่อนๆเอ้ยมานั่งปรับ
อืม อืม
ตามหาว่าสั่นสิพาไปกินข้าว มานั่งปรับทุกข์อีหยังกับโทรศัพท์นี่
แกงผักหวานยัง
เออ นั่งคนเดียวใครจะเห็นเจ้านี่
เอา คิดถึงอดีตเอาก็ข่อยแล้วจะเห็นข่อยเอง
หื มีคนเห็นบ่เนี่ยจะนั่งอยู่เนี่ย
บ่แล้ว
นี่
อืม
นั่งเป็นบ้าอยู่คนเดียวเด้นี่นั่งปรับทุกข์อีหยังอยู่คนเดียวนี่
เอาเขาบ่ได้นั่งปรับทุกข์เขาคิดถึงอดีต
นี่ โอ้อดีตอดีตมันเป็น
อืม
เรื่องในอดีตนะ
เออเรื่องในอดีต
โอ้มาเล่าให้เขาฟังว่าเรื่องในอดีตมันเป็นยังไง
เออความทุกข์ความยากมันเป็นจั่งใด
เด้ โอ้ย
อืม
นี่เป็นอดีตผ่านไปแล้ว เหลือแต่ปัจจุบันตาเอ้ย
อืม อืม
อืม
ปัจจุบันน่ะมันเห็นอยู่แต่
อดีตเอาทิ้งซะทิ้งลงบ่อพูน
ไปทิ้งมันทำไมเอามาไว้
เอ้ย
คิดที่ได้เออ คิดถึงอดีตแล้วมันเข้าท่า
เอ้ยอดีต เราเรื่องอดีตมานั่งเราคนเดียวตา ว่าสั่นโอ้คือผีบ้าได้นี่นั่งคนเดียว
<chuckles> อืม
หมู่เขาสิหัวเราะละตาเอ้ยไปไปไปกินข้าว
อืม หัวเราะก็ช่างเขาเถอะเนาะ
เออ ไปกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ไป
จะพาตาไป
อืม
กินข้าวก่อน